เปิดตัว หนึ่ง ตุลาคมนี้ ทีมหญิงเสริมดาวรุ่ง สองถึงสาม คน สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายเดชาสุวรักษ์ ประธานสโมสรไดมอนด์ฟุตวีซี ได้เปิดเผยถึงการเสริมตัวผู้เล่นของทีม ทั้งทีมชายและทีมหญิงในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประธานสโมสรไดมอนด์ฟุตได้เปิดเผยว่า ในฤดูกาลหน้าตอนนี้ยังไม่สรุปครับ ว่าจะมีนักกีฬาเป็นใครบ้าง แต่บทสัมภาษณ์มีดังต่อไปนี้นะครับ แต่ทีมหญิงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับ และตอนนี้ยังมีเซ็นดาวรุ่งไว้แล้ว สองสาม คน คงจะทำการเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ส่วนทีมชายตอนนี้มีเจรจากับผู้เล่นต่างชาติไว้แล้ว และยังเหลือเรื่องเอกสารในการเดินทางมาเมืองไทย และผู้เล่นอื่นๆก็ยังชุดเดิมเกือบทั้งหมด อาจจะมีดาวรุ่งหน้าใหม่เพิ่มเข้ามา ห้าถึงหก คนด้วยครับ สำหรับเรื่องการฝึกซ้อม เตรียมทีมนั้น ทีมชายจะเริ่มมาซ้อมวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ส่วนทีมหญิงจะเริ่มในวันที่ สาม ตุลาคมครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ ครั้งที่ สิบหก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คาดว่าจะเปิดฤดูกาลในวันที่ ห้า หรือวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าทีมหญิงดาวรุ่ง สองสาม คนจะมีใครบ้างนะครับ ส่วนผู้เล่นก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับ ชุดเดิมก็จะมีออนอุมานะครับ ที่ที่ที่น่าจะอยู่ไดมอนด์ฟุตเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการอัปเดตอะไรนะครับ ช่างยอดก็จะหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ว่าใครกันบ้างที่เข้ามาเสริมทัพให้กับไดมอนด์ฟุตนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ